สวัสดีครับ มาต่อที่หัวข้อ การนับจำนวนข้อมูลใน array หรือว่าการนับจำนวนสมาชิกที่อยู่ใน array นะครับผมอ่ะนะครับ มาทำเวิร์กช็อปแบบง่ายๆกันครับ เรากลับมาที่ Sublime Text ของเรานะครับ แล้วก็สร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมานะครับ สร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมา จากนั้นผมจะเซฟไฟล์ชื่อว่า count array php นะครับอ่ะ count array php อ่ะเราก็เปิดแท็ก php ขึ้นมาครับอ่ะนี่ครับ จากนั้นครับเราจะมาสร้างตัวแปร array ขึ้นมาครับนะครับ อย่างเช่นผมสร้างตัวแปรชื่อว่า number นะครับนะ number เท่ากับ array อ่ะนะครับ แล้วก็ใส่นะครับชุดตัวเลขเข้าไปนะครับ หรือว่าสมาชิกนะครับใน array เข้าไปนะครับอ่ะนี่ครับ นี่คือ array ที่เราสร้างขึ้นมาแบบง่ายๆนะครับ array ชื่อว่า number นะครับอ่ะแล้วก็นี่คือสมาชิกที่อยู่ใน array number นะครับอ่ะถ้าเราลอง print print r ออกมาครับ ตัวแปร number นะครับอ่ะนี่ครับอ่ะเราลองเซฟแล้วก็ run ไฟล์นี้ขึ้นมาดูครับ ในการ run ไฟล์ครับ เราก็พิมพ์ หนึ่ง สอง เจ็ด จุด ศูนย์ จุด ศูนย์ จุด หนึ่ง แล้วก็ slash ด้วยชื่อ folder project ก็คือ basic underscore php แล้วก็ชื่อไฟล์ครับก็คือ count array php นะครับอ่ะแล้วก็ enter ครับ enter เสร็จแล้วครับ เราจะแสดงจำนวน array นะครับอ่ะแสดงนะครับข้อมูล array ที่มีอยู่ใน array ที่เราสร้างขึ้นมาใช่ไหมครับ ทีนี้ครับการต้องการจะนับจำนวนสมาชิกหรือว่าจำนวนข้อมูลครับ ที่อยู่ใน array ครับ เราจะใช้วิธีนี้ครับอ่ะเราจะใช้วิธีการ echo count อ่ะนี่ครับ echo count แล้วก็ตัวแปร array ครับก็คือ number แบบนี้อ่ะนี่ครับนะครับแบบนี้ครับอ่ะขอ echo sr ขั้นครับอ่ะนะครับมีมีขีดเส้นขั้นที่หนึ่งนะครับ save แล้วก็ refresh ดูผลลัพธ์อ่ะเห็นไหมครับ มีจำนวนสมาชิกนะครับจำนวน ห้า ข้อมูลด้วยกันนะครับหรือว่า ห้า ชุดนะครับอ่ะลองดูครับเห็นไหมครับลำดับที่ ศูนย์ ไปจนถึง สี่ แสดงว่ามี ห้า ข้อมูลนะครับผมทำไมเราถึงจะต้องนับจำนวน array ที่เกิดขึ้น เป็นเพราะว่านะครับในบางหน้าที่มีการใช้งาน array ครับ เราต้องการเอาจำนวน นะครับ เราต้องการเอาจำนวนข้อมูลที่อยู่ใน array ชุดนั้นครับไปแสดงผลอะไรบางอย่าง อย่างเช่นการทำระบบสั่งซื้อสินค้า หรือว่าระบบ Shopping Cart นะครับผม ถ้ามีการใช้ array นะครับ พอเรา add to cart มันก็จะแสดงจำนวนนะครับ item ของสินค้าที่อยู่ใน array นั้นๆนะครับ เราจะได้รู้ว่าตอนนี้ที่เรากดสั่งซื้อแล้วเนี่ย มันมีกี่ item อ่ะมีกี่รายการนั่นเองนะครับผม แล้วก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้อีกหลายอย่างเลยนะครับผม โดยการใช้การ count array นั่นเองนะครับ หรืออีกแบบหนึ่งครับ ถ้าเราไม่อยากใช้ count นะครับ เราสามารถใช้ var dump ได้นะครับนะครับขอ echo ให้สาขั้นครับ เราสามารถใช้ var dump แล้วก็ตัวแปร number แบบนี้ได้นี่ครับ ลองเซฟแล้วก็ refresh ดูผลลัพธ์นี่ครับ การใช้ var dump นะครับ ก็บอกเหมือนกันว่ามี array ทั้งหมดนะครับ มีสมาชิกหรือว่าข้อมูลใน array นี้ทั้งหมด ห้า ชุดข้อมูลนะครับ ห้า ข้อมูลหรือว่า ห้า สมาชิกนะครับ แต่นะครับ การที่จะเอาตัว var dump ไปแสดง มันก็จะแสดงทั้งหมดแบบนี้ เห็นไหมครับ มันก็จะแสดงทั้งหมดแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้น var dump เอาไว้เช็คนะครับ var dump เอาไว้เช็ค แต่ถ้าอยากแสดงแค่จำนวนของ array ที่เกิดขึ้นนะครับ แนะนำให้ใช้แค่นี้ครับ echo count แล้วก็ชื่อตัวแปร array ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ echo count นะครับสำหรับต้องการเอาจำนวน array ที่เกิดขึ้นหรือว่าที่มีอยู่เนี่ยไปแสดงเพื่อทำอะไรบางอย่างต่อไปนะครับผมอ่ะคลิปนี้นะครับขออธิบายคร่าวๆไว้แบบนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวตอนที่พาทำระบบจริง ก็จะมีการนำไปใช้อีกทีหนึ่งจะได้มองเห็นภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้ซ้อมให้กับตัวเองไปก่อนนะครับผมอ่ะนะครับ เมื่อพาการอ่าเมื่อพาทำการนับจำนวนข้อมูลใน array เรียบร้อยแล้วนะครับ ในคลิปต่อไปก็จะเป็น index array นะครับ มันคืออะไรครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ